อย่าง หลวงตาเนี่ยหลวงตาไม่ต้องการเป็นพระอริยงอริยะอะไรต้องการมาแก้ตัวเอง อะ สิ่งไหนไม่ดีก็แก้ไขซะเนี่ยตัวเองเนี่ย อะ เมื่อใจมันดีแล้วเนี่ยนะ ทุกอย่างมันดีหมด ถ้าใจมันไม่ดีเนี่ยโอ้คำพูดมันก็ไม่ดี นะ พฤติกรรมมันก็ไม่ดีนะ อ่า นะจำไว้ เพราะฉะนั้น หลวงตาพูดตลอดความรู้ก็ไม่ได้ทำให้คนเป็นคนดีนะ ถ้าใจดวงนั้นขาดศีลธรรม คนมีเงินมีทองร่ำรวยก็ไม่ใช่เป็นคนดีทุกคนนะ ไม่ได้ความดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานะ ไม่ได้อยู่ที่เรียนสูงสูง อยู่ที่ใจที่มีศีลมีธรรม อ่ะ อ่ะ อ่ะคำพูดที่หยาบคายพระพุทธเจ้าก็คือพูดเพ้อเจ้อ พูดส่อเสียด เออ เห็นไหม พูดโกหก เห็นไหม อ่า จำไว้ บางคนความกลัวทำให้โง่ เพราะเรากลัวเราถึงโกหก เราเพื่อจะเอาตัวนึกว่ามีตัวจริงๆก็จะอย่างนี้ฮะ ก็จะปกป้องตัวเองนี่พวกมีตัวมีอัตตาจะเป็นอย่างนั้น เรามาทำลายตัวเองมาทำลายอัตตานี่แหละ ทำลายทิฏฐิมานะ ทำลายให้เขาไปเห็น อ่าแหวกม่านแหวกม่าน แหวกม่านความหลง ความไม่รู้ ไปสู่ความรู้ อ่ะอ่ะ อ่ะ อยู่ที่ไหนก็ไม่เดือดร้อน อยู่ที่ไหนก็เป็นประโยชน์ นะ คนเราคนคนหนึ่งจะทำประโยชน์ได้มากมายมหาศาลดั่งสมเด็จพระพุทธเจ้าของเรา อะ พ่อสมเด็จพ่อ เออ อย่างอาคมราชสีห์มันเรียกสมเด็จพ่อสมเด็จพ่ออยู่นะ คือ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรา เห็นไหม พระองค์ทรงเสียสละไหมล่ะ ฝึกตนเองเมื่อฝึกถึงพร้อมแล้วท่านก็นำเอาสิ่งที่ท่านปฏิบัติ นะ มาสอน อ่าเห็นไหม พอมาสอนแล้ว อ่ะ เรารู้แล้วว่าเออต้องปฏิบัติยังไงก็ลงมือทำซะ อ่าอย่าไปฟังมากให้ปฏิบัติให้มาก อย่าไปอ่านมากให้ปฏิบัติให้มาก อ่ะ อ่านฉลากยาไม่เคยกินยามันก็ไม่หายจากโรคแล้วนะ อ่ะ เหมือนเราอยากเป็นนักร้องเนี่ย เราฟังเพลงอย่างเดียวเป็นร้อยปีจนตายก็ไม่ได้เป็นนักร้องนักเพลง ธรรมะก็เช่นเดียวกัน นะ ทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ เรามาแก้ไขตัวเองมาฝึกตัวเองมาขัดเกลาตัวเองนี่ อ่ะ อ่ะ เพราะฉะนั้น ธรรมะไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลยเกี่ยวกับตัวเราล้วนๆนะ ส่วนโลกเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นแหละ อ่ะ อ่ะ อ่ะโลกธรรมแปดติฉินนินทาโจมตีอะไรก็มีอยู่อย่างเงี้ยประจำโลกถ้าไม่มีเรื่องพวกนี้เราเป็นเรื่องประหลาดเขาไม่เรียกโลกหรอก อ่ะ แต่คนมีปัญญาต่างหากล่ะ อ่ะ อ่ะ ไม่ใช่เอาคำพูดมาประหัตประหารกัน นะ ใครพูดเก่งกว่าชนะอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะ อ่ะ เนี่ยแล้วมาฝึกแล้วเพื่อจะมาทำลายตัวเองนะทำลายอัตตาแล้วจะมาฝึกแล้วเพื่อจะมาเพิ่มอัตตาเพิ่มกิเลสตัณหาตัวเองนี่นะ มันก็น่าเสียดายเวลาอยู่นะ เพราะฉะนั้น หลวงตาหวังว่า พวกเราจะนำนำตนพ้นออกจาก อัตตาออกจากกิเลสนี่อย่างน้อยก็ขัดใจให้มันเบาบางลงไปมั่งไม่ใช่มาเพิ่มเข้าไป เนาะ เออคนเรากินเนี่ยจะกินสักกี่มื้อวันหนึ่งกินไปเพื่ออะไรกินไปเพื่อยังชีวิตเขาเรียกว่าเป็นศิลาเพชรแก้ความหิวร่างกายเนี่ยกินซากพืชซากสัตว์ เพื่อยังชีวิตตนแค่นั้นแหละ ส่วนจิตใจนี่สิสำคัญ จิตใจผู้ขับเคลื่อนร่างกายร่างกายก็เหมือนรถนี่แหละ ฮะ จิตก็เหมือนกับคนขับรถนี่แหละ ฮะ ถ้าคนขับรถยังเมาอยู่ขาดสติอยู่เนี่ยคิดดูสิ มันจะชนมั่วไหมล่ะ ฮะ เพราะฉะนั้น นะกายก็สำคัญรถก็สำคัญอยู่นะ แต่ต้องให้ความสำคัญจิตด้วยคนขับรถด้วย นะ รถเราก็ต้องหมั่นล้างหมั่นตรวจสอบเหมือนกันแหละร่างกายเราก็จริงไหม เพื่อให้นำตัวนี้ยังอยู่เพื่อจะประพฤติปฏิบัติให้มันดีเป็นประโยชน์ ประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน นะ เห็นไหม เออ มันเป็นอย่างนั้นนะ อย่าไปสนใจเลย นะ ใครจะว่าอะไรช่างเขา ตัวของเรารู้ตัวเราดี นะ เขาว่าอะไรช่างเขาตัวของเรารู้ตัวเราดี ฮะ มันไม่ได้ดีอยู่ที่ปากคนอื่นไม่ได้ชั่วอยู่ที่ปากคนอื่นอยู่ที่ชั่วดีนี่อยู่ที่การกระทำของเรา นะอยู่ในตัวเรา นะ ส่วนมากคนจะไปรู้จักคนอื่นดีแต่ไม่รู้จักตัวเองเลย นะ คนนั้นดีคนนี้ไม่ดีคนนี้ผิดคนนี้ถูกไม่ได้มองลงหัวใจตัวเองเลยว่าดีหรือไม่ดี นะ นี่ ศาสนาพุทธพูดถึงเรื่องจิตเรื่องใจ พระธรรมคำสอน นำไปประพฤติปฏิบัติถึงจะเกิดผล อ่ะ ไม่ว่าใครทั้งนั้นแหละ กิเลสมันไม่ไว้หน้าใครหรอกจะบอกให้ อ่ะ กิเลสมันไม่ได้กลัวพรรษานะบวชก็ เออมันไม่ได้กลัว คนมีความรู้สูงนะ กิเลส ฮะ มันไม่ได้กลัวเศรษฐีนะ มันไม่ได้กลัวด็อกเตอร์นะกิเลสมันกลัวนักปฏิบัติมันกลัวผู้ประพฤติธรรม เพื่อจะกำจัดมันออกจากจิตจากใจเรา นะ จำไว้ เออเวลามันยิ่งมีน้อยอยู่เนี่ยพวกเราชีวิตหนึ่งชาติหนึ่งภพหนึ่งนะ เอออย่ามัวเพลินนะอย่ามัวเพลิน อย่าเอาความเพลินของกิเลสของอารมณ์นะ อ่า เพราะฉะนั้น ขอให้ตั้งจิตตั้งใจเนาะ เออถ้าได้มาวัดแล้วโอ้ยมาวัดกูเคยไปวัดแล้ว ได้บุญแล้วนะกูได้บวชแล้วได้บุญแล้ว เออ อย่าไปว่าเลยบวชเลยก็ชั่วเยอะนะ เพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับผ้านะมันเกี่ยวกับคนที่ใส่ผ้า อะ ใส่ชุดขาวแล้วเนี่ยโอ้ยจะบริสุทธิ์ไม่ใช่นะ ถ้าใจมันไม่บริสุทธิ์ ใจมันไม่ดีไม่งาม นะ มองลงสู่หัวใจเด้อ อะ เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติเนี่ย ต้องนำเอาธรรมะอานาปานสติมาฝึกมาหัด ฮะ เพื่อจะยังผล อ่ะ เออ เมื่อมีมรรคมีเหตุก็ต้องมีผลใช่ไหม อ่ามรรคผลเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรหรอกขึ้นอยู่กับตัวเราเองเนาะ รู้น้อยไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องรู้มาก ขอให้รู้สึกตัวมีสติ นะ ไม่ต้องไปรู้รู้ร้อยเรื่องพันเรื่องหมื่นเรื่องสู้เรื่องรู้เรื่องของใจตัวเองไม่ได้หรอก นะ จำไว้ นะ ใครจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ตัวเองเป็นยังไงต้องรู้สึกตัว อะ เออ เพราะฉะนั้น ขอให้พวกเราเอ่อทุกๆคนเนาะ ตั้งจิตตั้งใจ น้อมนำเอาคุณงามความดีน้อมนำเอาศีลเอาธรรม ให้มันไหลสู่จิตสู่ใจพวกเราให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ มีอะไรไหมเช่น อ๋อ โอเค ที่กาแลต
สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็ วันศุกร์แล้วของวันศุกร์ที่สามสิบ สิงหาคมนะครับ ก็เดี๋ยวใครมีคำถามอะไรก็ฝากส่งเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวถ้าหลวงตาให้โอกาสถามก็ เดี๋ยวผมถามให้นะครับแล้วก็คำถามเก่าๆที่ค้างอยู่ก็เดี๋ยวผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็ ประชาสัมพันธ์นะครับ วันที่หก นะครับประมาณบ่ายสี่โมงนะครับหลวงตาก็เป็นตัวแทนนะครับสงฆ์ นะครับโดย กระทรวงวัฒนธรรมนะครับก็ นิมนต์ท่านหลวงตาอย่างเป็นทางการนะครับให้เป็นตัวแทนในการอัญเชิญนะครับ พระเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุนะครับจากประเทศเนปาลนะครับแต่ว่าจะส่งมา ทาง สนามบินสุวรรณภูมินะครับแล้วก็จะไปประดิษประดิษฐานจุดแรกก็ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับก็ส่วน ประมาณบ่ายสี่โมงของวันที่หกนะครับ ส่วนท่านหลวงตาก็จะเดินทางไปตั้งแต่วันที่ห้านะครับก็จะไปพำนักอยู่ที่ เมืองโบราณนะครับที่สมุทรปราการนะครับซึ่งทางเจ้าของเมืองโบราณเองก็นิมนต์ท่านหลวงตาอยู่ที่นั่นนะครับตลอดทั้งทริปเลยจนถึงวันที่แปด นะครับแล้ววันที่เก้าก็จะเดินทางมานะครับ เป็นตัวแทนรับมอบ ที่ดินนะครับของวัดปากสุวัดป่าสุขใจหรือเปล่านะครับของ อาจารย์อะไรนะอาจารย์ชื่อไม่ได้นะครูบาชัยวัฒน์ครูบาชัยวัฒน์นะครับ ทางครูบาชัยวัฒน์นะครับซึ่งหลวงตาเราก็เป็น backup มานะครับตั้งแต่เริ่ม สร้างวัดตั้งแต่ครูบาชัยวัฒน์เริ่มสร้างวัดนะครับตรงนี้นะหลวงตาเราก็เป็น backup มาตลอด นะครับทีนี้ก็ มี ฆราวาสนะครับเขาจะถวายที่ดินนะครับแล้วก็ ที่ แล้วก็มีที่ พิษณุโลกอีกนะครับก็มีฆราวาสถวายที่ดินอีกแล้วก็หลวงตาก็ นะครับดำรินะครับซื้อเพิ่มนะครับเพื่อที่จะสร้าง สถานที่นะครับ แล้วก็ถวายด้วยตรงนี้นะครับถวายด้วยแต่ยังไม่บอกว่าถวายใคร นะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็ส่วนน้ำท่วมก็รู้สึกว่าหลวงตาก็ นะครับบริจาคไปนะครับ น่าจะเป็นสองสองล้านแล้วนะครับก็มี ผู้มีจิตศรัทธานะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็หลวงตาก็ นะครับ ช่วยไป ประมาณนั้นในส่วนของน้ำท่วมนะครับไม่ว่าจะเป็น แม้กระทั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับข้าวสารอาหารแห้งนะครับก็ ครูบาทรงธรรมเป็นตัวแทนนะครับแล้วก็แม่ทัพภาคที่สามเรานะครับลงพื้นที่ ต่างๆนะครับ ข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ต้องมีหม้อหุงข้าวพัดลมตู้เย็นอะไรอย่างนี้หลวงตาก็นะครับ จัดให้นะครับโดยครูบาทรงธรรมเป็นตัวแทนฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็ วันที่หกอย่าลืมนะครับวันที่หกนะครับ นะครับเจอกันที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ท่านหลวงตาเราก็เป็นตัวแทนสงฆ์ นะครับพระบรมสารีริกธาตุ นะครับ
โล โลหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด ขอโอกาสครูบาอาจารย์ คณะแม่ชี แล้วก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้วันที่สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ทุกๆวันเนาะตอนพระเจ้าพระสงฆ์คณะแม่ชีกำลังพิจารณาอาหาร หลวงตาก็จะทำหน้าที่ถ้าได้อยู่วัดก็จะพูดนะทำหน้าที่ พูดสัพเพเหระ อ่า อ่าเป็นประโยชน์หวังว่าเป็นจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ อ่าเพื่อให้ มีสติเพื่อให้มีแง่คิดเนาะหลายๆด้านหลายๆมุมเนาะ อ่า ช่วงนี้หลวงตาก็ไม่ค่อยได้อยู่วัดเนาะอ่า อ่า เมื่อวานนี้ก็ ทางสุโขทัยทางพิษโลกเนาะ น้ำท่วม อ่า อ่าผู้บัญชาการทหารบก เอ่อว่าไม่ใช่ผู้บัญชาการ ผู้แม่ทัพ เนาะ เออ แม่ทัพ พลตรีกฤษณะผู้ทองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบเก้าเนาะ เออเนาะ เออ ขอข้าวสารอาหารแห้งมาว่างั้นขาดหลวงตาก็เลย จัด มอบให้ไปเบื้องต้นหนึ่งแสนบาทเนาะเมื่อวานนี้ ตอนนี้ผมพิรามเนาะเออเนี่ย ตอนนี้ลงไปใต้แล้วลงไป ข้างล่างแล้ว เนาะ เพื่อจะจัดทำข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็อุปกรณ์ความช่วยเหลือต่างๆต่อพี่น้องประสบอุทกภัย หลวงตาก็เลยต้อง อาทิตย์สองอาทิตย์มานี้ ก็ลุยหนักเนาะอืม อ่ะ อ่า ก็ หวังให้กำลังใจเนาะต่อผู้ประสบภัยน้ำท่วมอยู่เนาะ งานเฉพาะกิจงานเร่งด่วน เราจะ เดี๋ยวค่อยทำก็ไม่ได้เนาะคนหิวคนลำบากคนเดือดร้อน ก็ต้องไปช่วยเหลือเนาะ อย่างน้อยเราก็มีไปให้กำลังใจเนาะ วันนี้กลับมา ถึง วัดเมื่อวานนี้ ไปบ่ายเนาะเออ ก็มีครูบาอาจารย์เนาะเข้ามาเยี่ยมเนาะ โดยเฉพาะรองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ อุปัชฌาย์หลวงตา เออเจ้าคณะอำเภอ ศรีโพชัยแล้วก็ เจ้าคณะอำเภอหนองพอกเจ้าคณะอำเภอหนองสูงมาพร้อมกันพบหน้า ล้วนเป็นญาติธรรมเก่าเพื่อนเก่าเมื่อก่อนเนาะอยู่แถวเดียวกันที่วัดป่ากุงเนาะวัดบวชที่วัดป่ากุงด้วยกันเนาะเออ ได้เข้ามาเยี่ยมมาสนทนาธรรมนานแล้ว สิบเจ็ด สิบเจ็ดปีแล้วมั้ง เกือบยี่สิบปีแล้วล่ะเออ เพิ่งได้พูดได้คุยได้เปิดอกคุยกันเออ สามสารทุกข์สุขดิบกันเนาะเออ หลวงตาก็จะใช้เวลาเอ่อ ของหลวงตา ให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับที่จะทำได้ เกิดประโยชน์ต่ออ่าอ่าอ่า ทุกคนเนาะ อ่า อ่าถ้าหลวงตายังมีลมหายใจอยู่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละเนาะ เออ เพิ่งได้นอนเพิ่งได้นอนเต็มอิ่มเมื่อคืน <laughs> เออนะ เออ นะ เพราะฉะนั้น หลวงตาพูดอยู่ตลอดทำใดๆก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำ ทำเนี้ยไม่ใช่ทำความไม่ดีนะทำความดี เออ เออไม่ใช่ทำความไม่ดีนะ เออ เพราะฉะนั้น เออ ใครจะเป็นยังไงไม่รู้ เออหลวงตาจะพาทำแต่ความดี ทำแต่สิ่งที่มันประโยชน์เกิดประโยชน์เนาะ แก่บุคคลอื่นเนาะเออ อ่า นั่นแหละ เป็นการตอบแทนพระพุทธเจ้าตอบแทนบูรพาจารย์ตอบแทนแผ่นดินนะ เออ ชาติหนึ่งชีวิตแสนสั้นเนาะ เราจะมุ่งเน้นไปสู่คุณงามความดี อ่านะ เออ ส่วนความชั่วเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงอย่าไปแตะมันเนาะ อย่าเข้าไปใกล้มัน นะ อ่าบางทีเนี่ย คนเราเนี่ยชอบหาเรื่อง ชอบเรื่องไม่ดีเนาะ เออ ทุกวันนี้เราไหลไปสู่ความตามจิตตามใจตามความเห็น เอ่อโดยไม่นึกถึง บุคคลอื่นเลยเนาะ ความรู้สึกของบุคคลอื่นเนาะ ความรู้สึกนี้สำคัญมากเนาะ เออ นะ หลวงตาอยากให้ เรามาขัดใจตัวเองนะ เออ มาขัดใจตัวเองนะ มาทำลายอัตตาทำลายตัวตนของเรา โดยนำเอาอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพคือศีลสมาธิปัญญานี่ ฮะ มาใช้นะ เออ นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้น อย่าดีแต่ปาก ดีต้องดีให้ถึงใจเนาะเออ ฮะ เพราะฉะนั้น หลวงตาพูดตลอดว่าอย่าดีแต่ปาก จะดีก็ต้องดีให้ถึงจิตถึงใจ เนาะ เออ เพราะฉะนั้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ของพวกเราลูกหลาน ทุกๆคน ย่อมเป็นผู้เสียสละ ย่อมเป็นผู้จาคะ เข้าใจไหม การทานจาคะ มันเป็นการทำลายความเห็นแก่ตัว อ่ะ ถ้าเห็นคนให้ทานแล้วเป็นคนโง่ อ่ะ อ่ะ มันก็ประหลาดอยู่นะความรู้สึก อ่ะ อ่า ตั้งแต่ต้นบทมาหลวงตาก็ทานอย่างเดียวทาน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 นะ ใครเดือดเนื้อร้อนใจมาหาก็ทานให้หมดนะ เข้าใจไหม เออ ไม่ว่าเป็นคนหน้าไหนใครทั้งนั้นน่ะ ไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง นะ เออ เออ ทานช่วยเหลือจุนเจือ นะ จำไว้ถ้าเห็นคนอย่างนี้เป็นคนโง่อยู่นะ อ่า อ่า มันก็จะไม่ดีนะ มันจะไม่ดีต่อตัวเองเราต้องมองว่าเออครูบาอาจารย์ทำอะไรให้เราดูเนาะ อ่ะ เออ ไม่ใช่นำทิฏฐิแห่งตนอ่ะ เอออ่ะเห็นไหม ต้องเอาครูบาอาจารย์เป็นหลักเอาศีลธรรมเป็นหลักเนาะ อย่าไปเอาอารมณ์เป็นหลัก อารมณ์นี่แหละอารมณ์ชั่ววูบอาจจะนำตัวเป็นความทุกข์มาให้ยาวนาน อารมณ์ชั่ววูบของเรานี่แหละ นะ อ่าเพราะฉะนั้น ใช้สติอย่าใช้อารมณ์ ถ้าใช้อารมณ์เรื่องนิดๆก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าใช้สติเรื่องใหญ่ๆก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กๆและไม่มีเรื่องในที่สุดนะ เพราะฉะนั้นนะขอให้พวกเรา อะ มองลงนะมองไปลงที่ หัวใจเราใช้สติใช้ปัญญาของเรา ใช้ศีลใช้ธรรมเป็นสิ่งนำทางเป็นแสงสว่างแห่งการนำทาง เป็นสเกียงเป็นแสงไฟ นะ อ่า อ่ะไม่อย่านะอย่าพากันอ่าหลงทางนะ เดินให้ถูกทางโดยนำเอาศีลเอาธรรมนี่แหละ เออ ฮะ เออ เพราะฉะนั้น หลวงตาถึงบอกว่า ธรรมะ อยู่ในใจในสกลกายเราเนี่ยมาค้นหาตรงนี้ พระไตรปิฎกอยู่ตรงนี้อยู่ในสกลกายเนี่ยนะ อ่ามาดูสิหัวใจเนี่ยดูจิตดูความรู้สึกนึกคิดของเราเนี่ยโดยสติด้วยปัญญา นะ ถ้าเรามองไปตรงนั้นน่ะ มันก็จะมีผิดมีถูกนะ ถ้าลงมองลงหัวใจตัวเองเนี่ย แม้แต่ความคิดของเราก็ขัดแย้งกันอยู่พอสมควรนะ แม้แต่ใจเราเนี่ยแหละมองดูดีๆมันเถียงกันอยู่ตลอดเวลา มันเต็มไปด้วยความตำหนิติ อย่าเอามันไว้นะเอาน้ำคือธรรมะเนี่ยนะ นะ มาดับมันลงมาแก้ไขเป็นยา เนาะเอาศีลเอาสติเอาปัญญาเนี่ยนี่ยาที่พระพุทธเจ้าวางไว้ อะ เพื่อให้คนอื่นยอมรับ อ่ะ เราความประพฤติ ของเราเนี่ยแหละการกระทำของเราเนี่ยแหละ จะทำให้คนลงจิตลงใจยอมรับ ได้ นะ ต้องทำให้ดีนะ เพราะฉะนั้น วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ลูกหลานเราเนาะ ย่อมนำสู่แสงสว่างมาสู่ใจตัวเองอย่านำความมืดคืออารมณ์อ่ะ เข้ามาสิงสถิตอยู่ในใจของพวกเราเนาะ เอออ้าววันนี้พูดมากก็มากความเนาะ อ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนรัสโสยถามณิโชติระโสยถา อภิวานานาสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ